สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีกันย์ทุกท่านค่ะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้พยากรณ์ดวงประจำปี 2569 แบบรวมๆกว้างๆ แล้วก็ใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายในคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นก็อธิบายก่อนนะคะสำหรับคนที่เข้ามาฟังก็คลิปนี้เนี่ยสามารถฟังได้ทั้งรูปแบบลัคนาและแบบราศี คุณรู้ว่าตัวเองอยู่ในลัคนาอะไรอยู่ในราศีอะไรสามารถฟังได้นะคะ และฟังได้ทั้งสองแบบ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเกิดอยู่ในลัคนา กันย์ราศีสิงห์คุณฟังได้ทั้งกันและสิงห์นะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์กันค่ะนะมาดูกันว่าภาพรวมนะคะชีวิตในปี 2569 ชาวลัคนาราศีกันย์จะ เป็นยังไงบ้างนะ ชีวิตในปีนี้ มีอะไรที่เป็นเรื่องราวดีๆกับเราบ้างไหม แล้วก็มีอะไรที่ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องรู้ต้องระมัดระวังบ้างหรือเปล่านะคะขอดูไพ่ใบแรก 9 เหรียญ เปิดมาก็ 9 เหรียญนะ สำหรับพี่หมอไพ่พวกนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ แล้วก็อยู่ใน ใช้คำว่าเป็นไพ่ตำแหน่งสำคัญ 9 เหรียญ 4 ถ้วย ควีนดาบค่ะ โอเค Wheel of Fortune อัศวินดาบ Devil เด็กถ้วย 3 ไม้ 5 ไม้ โอเค ละ โอเคค่ะ 8 ไม้ เดี๋ยวพี่หมอขออนุญาตดูหน้ากล้อง ไว้ นิดนึงนะคะว่าเขาเก็บภาพไพ่ได้โอเคหรือเปล่า นั่นไง มันจะต้องแบบว่าเอียงนิดเอียงหน่อยอะนะ โอเค มา พร้อมแล้ว เรามาดูกันดีกว่านะคะ ต้องบอกว่าในปี 2569 พี่หมอรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีกันย์ได้รับผลตอบแทนที่มันเกิดมาจาก ความพยายามของคุณเองในอดีตนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จทั้งทางการงานทางการเงิน มีความมั่นคงในชีวิตสูงนะคะ มีเรื่องที่ต้องระวังค่ะ ก็คือในเรื่องของความเบื่อหน่าย การขาดแรงบันดาลใจต่างๆ ได้บ้าง แต่ก็มองว่าเป็นแค่บางช่วง ไม่คิดว่าเป็นตลอดเวลา ไม่คิดว่าเป็นอยู่ทั้งปีอ่ะมันเป็นพลังงานที่ต้องระมัดระวังในบางช่วงเท่านั้นเองนะคะ ปีนี้ต้องใช้เหตุใช้ผลใช้ความเด็ดขาดกับการตัดสินใจอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันในบางช่วงเวลาตัวคุณเองอาจจะดู เขาเรียกว่าอะไร แข็งๆหรือว่าดูเย็นชาในสายตาคนอื่นอะนะ มันดูเป็นดูท้าทายเหมือนกันนะคะ ดูท้าทาย บางช่วงก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้ง กับใครบางคน กับคนรอบตัวนะคะ หรือสถานการณ์บางอย่าง เกิดความขัดแย้งหรือเกิดปัญหาให้ต้องแก้ไข แต่ท้ายที่สุดก็มองว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้ว ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรไปที่พูดไปทั้งปีเนี่ย สุดท้ายคือความมั่นคงในชีวิต ทีนี้ เราจะเจาะลึกลงไปในแต่ละด้าน แล้วการที่สำคัญนะคะ ก็คืองานเงินรักสุขภาพ เริ่มที่งาน มองว่าปีนี้เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องใช้ความสามารถในการจัดการในการวิเคราะห์ ในการแก้ไขแยกแยะปัญหาต่างๆ อยู่หลายๆช่วงหลายๆจังหวะ จะมีการตัดสินใจที่มันยากลำบากค่ะแต่ว่าสุดท้ายคุณจะใช้ความสามารถของคุณนั่นแหละ ในการตัดสินใจแล้วก็ตัดสินใจออกมาได้ค่อนข้างดีนะคะ งานที่ เหมาะกับชาวสิงห์ขออภัยชาวกัน <laughs> คิดอยู่นะว่ากันแต่ปากมันไปที่สิงห์นะคะ งานที่เหมาะ ในปีนี้เลยอะใครกำลังมองหางานใหม่อยู่ แล้วไม่รู้ว่าทิศทางตัวเองควรไปในเส้นทางไหน หรือน้องๆจบใหม่เข้ามาฟังอย่างเงี้ยอยากรู้จะทำงานในสายงานไหนดีอะพี่หมอรู้สึกว่างานที่มันต้องใช้เหตุใช้ผลใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านหรืองานที่มีความเป็นผู้นำเนี่ย ดีโดดเด่น เหมาะมากในปีนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของการงาน คือระวังคำพูดการสื่อสารหรือแม้กระทั่งตัวเราเองปีนี้คุณมีอีโก้ชาวกัน ค่อนข้างมีอีโก้ก็เราเก่งอ่ะ เราเก่งเราก็รู้สึกว่า ก็ฉันเก่งอ่ะฉันเจ๋งบางคนเป็นอย่างนั้นนะคะอาจจะต้องระวังนิดนึง หรือระวังการใช้คำพูดที่มันตรงไปตรงมา มันจะทำให้เราเกิดความขัดแย้งจริงๆมันดีใช่ไหมแต่มันกลายเป็นว่าคนฟัง คือรู้สึกว่าปีนี้ชาวลัคนาราศีกันหลายๆคนหรืออาจจะด้วยพื้นฐานนิสัยคุณเองเลยก็ได้นะคะ ค่อนข้างแสดงออกไม่เก่งเป็นคนแสดงออกไม่เก่งจริงๆจิตใจคุณไม่มีอะไรหรอกแต่ว่า เราไม่รู้ว่าเราต้องคุยกับคนนี้ยังไงสื่อสารยังไงหรือเป็นคนพูดไม่เก่งสื่อสารไม่เก่งแสดงออกไม่เก่งแล้วพฤติกรรมของคุณมันออกมาในทางที่มันแข็งๆอย่างที่บอกไปอะค่ะหรือว่าดูแบบเย็นชามันอาจจะทำให้เป็นปัญหากับตัวคุณแล้วก็กับคนรอบข้างค่ะ มันรู้สึกว่ามัน ใช่ปัญหาในปีนี้เลยคือเรื่องความสัมพันธ์แล้วกันนะความสัมพันธ์กับคนรอบตัวค่อนข้างที่จะ ต้องจัดการ ต้องจัดการต้องปรับตัวเองนิดนึงนะคะต้องปรับตัวเองนิดนึงหรือถ้ากันท่านใดฟังอยู่แล้วกำลังจะบอกว่า หนูไม่เป็นคนแบบนั้นหนูเป็นคนใจดีจะตายหนูเป็นคนเข้ากับคนง่ายก็แปลว่าคุณจะไปเจอคนลักษณะนี้แทนอาจจะต้องระวังปีนี้ก็จะเจอคนในสไตล์นี้ถ้าคุณเจอคนสไตล์นี้นะมันจะกลายเป็นว่าตัวคุณนะจะถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะไพ่เดวิลขึ้น ไปขัดแย้งกับเขาอ่ะหรือคุณนะอยู่ของคุณเฉยๆแต่แบบขัดหูขัดตาเขายังได้เลยคือคนมันบทจะแบบงี่เง่าอ่ะก็ มีเกณฑ์ที่จะเจอแล้วกันอาจจะต้อง เขาเรียกว่ามันจริงๆมันแก้ยากถ้าเกิดว่าการเป็น หมายถึงว่าพฤติกรรมนี้การเป็นฝ่ายเป็นเนาะเป็นคนที่ สื่อสารไม่เก่งคุยกับคนไม่เก่งแสดงออกแบบเย็นชาเข้ากับคนยาก แล้วคุณมาฟังอ่ะพี่หมอรู้สึกว่าถ้าคนที่เป็นคนมานั่งฟัง เขาอาจจะยังมีความคิดอยากปรับคือตัวคุณจะมีความคิดเฮ้ยงั้นฉันต้องระวังต้องปรับตัวเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาถูกไหมคะแต่มันจะแก้ยากถ้า ไพ่ที่ออกอยู่เป็นอีกคนคือเป็นคนอื่นเป็นแล้วคุณไปเจอเพราะฉะนั้นทางแก้ในลักษณะนี้คือการต้อง เขาเรียกว่าไงอ่ะ ก็ให้เป็น9เหรียญไปนะคือเมินใส่แต่ไม่ใช่ให้ไปเมินในลักษณะแบบ เขาทำเราทำก็ไม่ใช่นะคะก็คือให้คิดซะว่าเขาเป็นอากาศธาตุไปคืออย่าไปแบบต่อปากต่อคำอย่าไปเก็บเอามาคิดไม่งั้นคุณจะเครียดคุณจะเป็นฝ่ายเครียดถ้าคุณเป็นฝ่ายโดนกระทำนะเราอาจจะต้อง ไม่ได้บอกให้ยอมแต่ว่าให้ปล่อยผ่าน ให้ปล่อยผ่านให้ปล่อยวางไม่ต้องไปสนใจมากไม่ต้องไปโฟกัสมากนะคะเพราะว่าปีนี้ก็สามารถกลับกลายมาเป็นฝ่ายของชาวลัคนาราศีกันเองที่จะเจอพลังงานนี้จากคนอื่น นะได้เหมือนกันนะคะในแง่ของความสัมพันธ์ก็มองว่า ปีนี้อาจจะมีปัญหาถ้าเรื่องงานนะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนอื่นๆกับผู้คนที่อยู่รายล้อมแต่ กลายเป็นว่าตัวคุณนะเกิดความก้าวหน้าเผลอๆก็ไม่แปลกตัวเราเกิดความก้าวหน้าก็มีคนอยากขัดแข้งขัดขาเป็นเรื่องปกติมากๆในการทำงาน ก็อาจจะต้องระมัดระวังคอยระวังเขาเรียกว่าอะไรปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะประมาณนี้ ส่วนการเงินค่ะต้องบอกว่าการเงินของชาวลัคนาราศีกันในปีนี้เนี่ยเป็นด้านที่โดดเด่นที่สุด ของทั้ง4ด้าน <laughs> การเงินเป็นเรื่องที่โดดเด่นที่สุดเลยค่ะดีเหมือนกับชาวกรกฎเลยนะกรกฎปีทองของเขาเลยเรื่องการเงินนะคะเท่าที่ดูอยู่ตอนนี้กันก็น้องๆกรกฎยังไม่เท่าเขานะไพ่เราไม่สวยเท่าเขาแต่ ก็มีไพ่สวยๆขึ้นแล้วบ่งบอกว่าจะทำให้การเงินในปีนี้ดี มองว่าปีนี้เป็นปีของความมั่งคั่งนะคะการเงินจะเกิดความมั่นคงขึ้นเยอะเลยจากเดิมที่คุณแบบ มีเท่านี้คุณจะมีเยอะขึ้นอะไรประมาณนั้น แต่ถามว่ามันมาจากอะไรก็แน่นอนนะคะมันมาจากการทำงานก่อนเป็นอย่างแรกนะมาหลายคนก็อาจจะได้มาจากทรัพย์สินส่วนตัวการลงทุนต่างๆนะคะเป็นปีที่มีอิสระทางการเงินค่อนข้างสูง แล้วก็ มีโอกาสดีๆในการลงทุน ครั้งใหญ่อะหรือครั้งสำคัญก็ได้หลายๆคนเลยอะอย่างถ้าเป็นเชิงธุรกิจก่อนนะแน่นอนปีนี้มีการขยายมีการลงทุนเพิ่มเติมธุรกิจมีการเติบโตการเงินมันโตตามแน่นอนนะคะแต่ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำฟังอยู่คุณมองว่าเฮ้ยไม่ทำแน่ธุรกิจฉันจะทำงานประจำแบบนี้ก็ปีนี้เงินเดือนขึ้นนะคะหรือแม้กระทั่งได้โบนัสก้อนโตก็มีค่ะนะถือว่าเป็นปีที่การเงินโดดเด่นขึ้นแต่อย่าลืมว่ายังไม่ใช่มันจะยังไม่ได้มาจากแค่การทำงานเมื่อกี้บอกแล้วว่ามันสามารถมาเป็นรายได้มาจากทรัพย์สินส่วนตัวใครกำลังมีแพลนอยากขายที่ขายบ้านขายรถขายอะไรก็ตามที่เป็นสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆส่วนตัวหรือบอกขายมานานแล้วขายไม่ออกอ่ะปีนี้ก็มีเกณฑ์จะขายได้ นะแปลงเป็นเงินกลับมานะคะ ในขณะเดียวกัน ก็สามารถเป็นการลงทุนระยะยาวกับสินทรัพย์ได้ด้วยเช่นกัน เช่นซื้อบ้านซื้อรถคือเปลี่ยนไงจากขายก็เป็นซื้อได้เช่นกันนะคะในไพ่แต่ว่า ถ้าเป็นเกณฑ์ซื้อก็อยากจะให้ดู เขาเรียกว่าอะไรดูจังหวะให้ดีนะ ถ้าเอาจากหน้าไพ่พี่หมอคิดว่าช่วงต้นปี ทำได้เลยนะคะช่วงต้นปีแต่ถ้าไม่ทำก็อาจจะต้องรอ กลางปีอีกทีนึง คือต้นปีเนี่ยมันจะไม่ได้1 2 3 4 5 6 เดือนแล้วพอกลางปีนับเดือนที่6แล้วก็ปลายปีก็นับ7 8 9 10 11 12ไม่ใช่นะทุกคนต้นปีก็สักมกรากุมภาเนี่ยพอได้นะคะใครวางแผนมาตั้งแต่ปี68แล้วก็เอ้ยยังไม่ได้ตัดสินใจคิดว่าในช่วงต้นปี69นะมกรากุมภาทำได้นะคะแต่ถ้าพ้นไปแล้วก็ยังไม่มีจังหวะอาจจะต้องรอไปก่อนรอไปอีกทีนึงก็สักประมาณพฤษภามิถุนาอย่างเงี้ยได้อะไรประมาณนั้นมันมีช่วงเว้นอยู่ค่ะทุกคนแล้วก็ อีกทีนึงก็ปลายปีเลยอะช่วงธันวาอะไรทำนองนี้นะถ้าเอาชัวร์ make sure หรือใครกำลังมีความคิดที่อยากจะซื้อบ้านซื้อรถอยู่จริงๆแล้วก็ยังไม่กล้าตัดสินใจนะคะ ปีนี้จริงๆมันขึ้นแล้วแหละว่ามีช่วงที่ทำได้ก็แนะนำค่ะให้ไปปรึกษาหมอดูส่วนตัวของคุณนะคะหรือว่านักพยากรณ์ที่คุณดูประจำอะจะดีกว่ามาฟังดวงในช่อง YouTube นะคะหรือใครสนใจอยากลองคุยกับพี่หมอก็สแกน QR code มาลองจองคิวได้นะคะถ้ามีคิวเดี๋ยวจะ ให้คิวดูให้อะไรประมาณนั้นนะคะก็ เอาเป็นว่าการเงินปีนี้โดดเด่นมีเกณฑ์ของการลงทุนไปกับอสังหา มีเกณฑ์ขายก็ได้ซื้อก็ได้แล้วกันกับอสังหาหรือสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆนะคะสร้างความมั่นคงบางคนมีการลงทุนระยะยาวในลักษณะอื่นได้ด้วยค่ะเช่นทองคำกองทุนอะไรประมาณนั้นแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนแล้วกันนะแล้วแต่ความชอบด้วยการลงทุนก็ต้องไปศึกษากันก่อนนะคะก็ประมาณนี้ สิ่งเดียวที่เตือนในเรื่องการเงินน่ะพี่หมอก็จะมองเป็นพวกมิจฉาชีพนะคะลงทุนทำได้นะ แต่ควรลงทุนกับสินทรัพย์ แต่ถ้าเป็นลงทุนลักษณะ มีหุ้นน่ะปีนี้อย่าลืมว่าคุณมีปัญหากับคนรอบตัวได้ค่อนข้างง่ายเพราะฉะนั้นอาจจะต้องพิจารณาคู่ สัญญาของคุณให้ดี partner หุ้นส่วนดูให้ดีก่อนจะจรดปากกาเซ็นอะไรลงไปอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรข้อตกลงมันโอเคหรือยังเงื่อนไขมันเอาเปรียบกันหรือเปล่าเช็คให้ดีก่อนนะคะแต่สุดท้ายก็มองว่าถ้าจะลงทุนจริงๆแล้วอยากมีคู่ partner หุ้นส่วนจริงมันจะมีจังหวะให้ทำอยู่เหมือนกันอาจจะต้องดูเน้นดูไปที่เอกสารสัญญาของคุณนั่นแหละ เหมือนดีลกันจนกว่าจะได้อะจนกว่ามันจะไม่เอาเปรียบกันนะคะมันก็จะมีจังหวะให้ได้ทำร่วมกันอยู่แต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคนะทำไม่ได้สัญญายังไม่พร้อมเงื่อนไขข้อตกลงยังไม่ยุติธรรมเลยเนี่ยอย่าเพิ่งไปเซ็นนะคะประมาณนี้แล้วก็ระวังมิจฉาชีพนะคะถูกหลอกถูกโกงมีนะช่วงนั้นก็มีถ้าตราบใดมีเดวิลขึ้นนะคะไม่เตือนก็ไม่ได้นะคะ คือมีทั้งดีและไม่ดีส่วนโชคลาภในปีนี้ ถ้าจะมีอ่ะจะเอาเหรอ <laughs> คือจะบอกว่ามันส่วนใหญ่ที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นเกณฑ์ทุกขลาภนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ทุกขลาภก็คือเสียก่อนแล้วได้มาอาจจะต้องเสียทรัพย์อะไรบางอย่างไปก่อนนะแล้วก็ได้ชดเชยกลับคืนมานะมันจะขุ่นๆหน่อยอะทุกขลาภมันไม่ได้ได้มาแบบสดชื่นนะคะหรือบางคนจ่ายก่อนเสียก่อนมีเรื่องเดือดร้อนก่อนแล้วได้ เงินกลับมาอะไรประมาณนี้ค่ะก็ทางที่ดี ถ้าเป็นโชคอ่ะก็คือมันก็ควรจะไม่ต้องทุกข์เนาะ แต่ถ้าเกิดถามก็ต้องตอบตรงๆว่ามันมีลาภอยู่เหมือนกันแต่มันมาในลักษณะของทุกขลาภนะคะปีนี้ ต่อมาในเรื่องของความรักของชาวกันนะคะถ้าเป็นคนโสด ปีนี้พี่หมอมองว่าก็มีโอกาสของการที่จะ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับใครสักคนแต่ไพ่เขาเตือนว่าให้ดูคนที่จะเข้ามาให้ดีจะไปพัฒนาอะไรกับใครยังไงเนี่ยดูให้ดีก่อนสิ่งที่หมอมองเห็นคือมีเกณฑ์ไปเจอกับคนที่อาจจะมีเจ้าของแล้วหรือ ตัวคนคนนั้นเนี่ยเขามีพฤติกรรมมีอะไรบางอย่างที่เป็นลับลมคมในแล้วมันไม่ดีกับเราเช่นเขาอาจจะเป็นคนขี้โกหกอาจจะเป็นเขาไม่มีแฟนก็ได้แต่จริงๆเขาเป็นคนเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ ติดการพนันก็ได้และบางคนมีปัญหาในลักษณะที่เข้ากันไม่ได้กับครอบครัวเขาหรือสังคมของเขาอะไรอย่างเงี้ย คือดูให้ดีก่อนแหละไม่ได้หมายความว่าจะมีคู่ไม่ได้มีได้แต่ไพ่บอกว่าดูให้ดีคนที่เข้ามามีทั้งดีทั้งไม่ดี นะคะมีทั้งดีไม่ดีหรือนะเดวิลเกิดขึ้นที่ฝั่งคุณถ้าเกิดขึ้นที่ฝั่งคุณไม่ได้หมายความว่าคุณมี คนอื่นหรอกเพราะคุณโสดอยู่แต่ก็จะกลายเป็นคนคนนี้ที่บ้านคุณไม่ชอบสังคมของคุณไม่ชอบเขาเข้ากับสังคมเราไม่ได้ก็ได้อะไรประมาณนี้หรือพฤติกรรมนิสัยบางอย่างของตัวเราเองความขี้หึงขี้หวงจุกจิกแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเอ้ยเราโสดมานานพอมีแฟนทำตัวไม่ถูกเลยทีนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นปัญหาให้ได้ในช่วงระยะเวลาแรกของการเริ่มเรียนรู้ทำความรู้จักกันแต่พี่หมอคิดว่าถ้าคุณค่อยๆปรับค่อยๆคุยค่อยๆจูนกันนะคะก็มีโอกาสพัฒนาได้อยู่นะแต่ถ้าเป็นคนมีคู่ปีนี้ ความสัมพันธ์ก็ รู้สึกว่าเป็นคู่รักปกติทั่วๆไปหมายถึงมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ ถ้าจะทะเลาะกันก็ปัญหาแบบลิ้นกับฟันนะคะเดวิลถ้าเป็นในเชิงคู่รักโอเคอาจจะมีเรื่องหึงหวงนะแต่พี่หมอก็มองว่า ถ้าตัวคุณมั่นคงพอเขามั่นคงพออ่ะ มันไม่สามารถจะมีใคร ที่จะเข้ามาทำให้คุณตีกันได้ขนาดนั้นนะแต่ถ้าคุณไม่มั่นคงก็ตีได้อันนี้พูดตรงๆเลยนะถ้าคุณเป็นคนที่แบบ หูเบาเนี่ยบุคคลที่สามบางทีมาในรูปแบบเพื่อนเราเพื่อนเขาเนี่ยแหละ เฮ้ยแกฉันเนี่ย ทะเลาะกันและตีกันและเพราะเราก็ขี้หึงเป็นทุนเจอคนมาเป่าหูอีก ไม่ฟังคนของเราก่อนเลยเพราะฉะนั้นความหนักแน่น จะสำคัญมากๆการใช้เหตุใช้ผลและไม่ใช้อารมณ์นะปีนี้รู้สึกว่าเป็นปีที่อารมณ์ร้อนเหมือนกันนะคะบางช่วงเนี่ยสำหรับชาวกันนะเพราะฉะนั้นต้องมั่นคงเข้าไว้ เชื่อมั่นทั้งในตัวเองเชื่อมั่นทั้งในคู่ครอง ของตัวเองเข้าไว้ นะคะความสัมพันธ์มันก็สามารถที่จะดีได้แต่ถ้าเกิดว่า เชื่อคนอื่น <laughs> มากกว่าตัวเองหรือมากกว่าคู่ตัวเองก็อาจจะตีกันได้ นะคะหรือ ขี้หึงรู้สึกเรื่องขี้หึงเนี่ยนะค่อนข้างสำคัญนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาในลักษณะที่ เป็นปัญหาซ้ำๆนะ เอ้ยพอปัญหาซ้ำๆหนูคิดออกเลยวันๆหนูบ่นแต่เรื่องนี้ วันๆทะเลาะกันแต่เรื่องนี้อะไรแบบนี้ค่ะก็นั่นแหละมันจะเป็นปัญหาเดิมๆแต่ก็คิดว่าความสัมพันธ์จริงๆมันพัฒนามันเดินหน้าได้หลายคู่อะวางแผนอนาคตร่วมกันด้วยซ้ำไปค่ะปีนี้ จริงๆนะคะมีจังหวะนั้นแต่แค่ ต้องยอมรับว่าหน้าไพ่เนี่ย มันมีไพ่ที่เป็นเนกาทีฟแทรกอยู่ก็อาจจะมีจังหวะที่ ความสัมพันธ์มันดำเนินมาดีๆดีๆอยู่ดีๆวันนี้ตีกันทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นปีนี้ก็ระมัดระวังให้มากในเรื่องของอารมณ์นะคะเรื่องความหึงหวงเรื่องความไม่เชื่อใจอะไรใดๆหรือตัวคุณเองก็ต้องระวังนะบางคนมานั่งฟังเนี่ย พี่หมออาจจะพูดเข้าข้างกันเยอะไปไงไปโทษคู่คุณแต่จริงๆตัวคุณนั่นแหละเจ้าชู้ก็ต้องระวังนะคะระวังจะเกิดปัญหาขออภัยค่ะระวังจะเกิดปัญหากับคู่ครอง คนรักเขาจับด้งจับได้ขี้หงขี้หึงก็คุณจะเป็นฝ่ายโดนเองอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะความสัมพันธ์ก็ถือว่า ไม่ถึงกับแย่หรอก เป็นปีที่ อาจจะมีปัญหาบ้างนิดหน่อยนะคะปัญหาทั่วไปแหละจริงๆหึงหวงมีแทบทุกคู่พี่หมอมองแบบนี้นะมองว่ามันเป็นปัญหาหลักๆในความสัมพันธ์แหละ ก็มาจากอะไรอะมาจากความไม่เชื่อใจมาจากความไม่ซื่อสัตย์คุณอยู่ฝั่งไหนอะคุณอยู่ฝั่งความไม่เชื่อใจคุณก็อาจจะต้องแก้หน่อยคุณอยู่ฝั่งไหนคุณอยู่ฝั่งความไม่ซื่อสัตย์อะต้องแก้เหมือนกันเพื่อให้ความสัมพันธ์ดำเนินหน้าไปต่ออะไรประมาณนี้แต่ถ้าถามว่าพี่หมอมองเห็นการปล่อยมือจากกันหรือยัง ไม่นะแต่คิดว่าจะมีการปรับความเข้าใจการปรับการเปลี่ยนนิสัย แต่มันต้องผ่านช่วงการตีกันมาก่อนทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนิดหน่อย แล้วก็มาปรับกันยังอยากไปต่อมากกว่าที่จะ อยู่คนเดียวนะคะอ่ะประมาณนี้ต่อมา สุขภาพค่ะเรื่องสุดท้ายของชาวลัคนาราศีกันถือว่าโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะแต่ว่าก็มีช่วงที่ร่างกายมันก็ล้าๆนะไม่กระปี้กระเป๋านะไม่กระตือรือร้นมีความเบื่อเบื่อนะคะหรือว่าความเครียดยังคงมีอยู่อ่ะมันขึ้นไพ่ควีนดาบอย่างเงี้ย ใช้สมองเยอะนะคะก็เกิดความเครียดระวังโรคกล้ามเนื้ออักเสบกล้ามเนื้อหัวใจนะคะระวังเกี่ยวกับ ถ้ากล้ามเนื้อเนี่ยพี่หมอไม่ได้เห็นแค่กล้ามเนื้ออักเสบหรือกล้ามเนื้อหัวใจอาจจะเป็นแบบปวดเมื่อยกล้ามเนื้อธรรมดาด้วยก็ได้นะปีนี้นะคะแล้วก็ อาจจะมีอุบัติเหตุ หรือ อาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆค่ะพี่หมอรู้สึกว่าพฤติกรรมมาไม่ใช่ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆมาจากพฤติกรรม หลักๆเช่นเป็นคนทำอะไรเร็วเป็นคนซุ่มซ่ามก็ได้นะไม่ค่อยระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ นั่นแหละอาจจะมีเจ็บตัวจุกๆจิกๆไปเรื่อยๆเปื่อยๆนะคะในช่วงปีนี้ ก็อาจจะต้อง เอาเป็นว่า สุขภาพร้ายแรงพี่หมอไม่เห็น บางคนสงสัยอยู่ แต่หนูเห็น Devil อะ Devil ฟังมาทั้งหมด3เรื่องยังไม่มีอะไรดีเลยทำไมสุขภาพถึงไม่ได้ทายแย่ ถ้า Devil ในสุขภาพพี่หมอมองกับใบอื่นด้วยอะเนาะก็มองว่ามันก็อย่างเรื่องอุบัติเหตุบาดเจ็บเล็กน้อย ก็มาจากพฤติกรรมของตัวคุณเองที่คุณแก้ไม่หายอะเป็นคนทำอะไรเร็ว เป็นคนประมาทเป็นคนลนนะมาจากพฤติกรรมตัวเองคือ Devil นะคะถ้าจะให้มองเป็นโรคก็มีแค่โรคเดียวเลยที่เห็นอยู่ตอนนี้คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือโรคติดต่ออื่นๆก็ได้อะแต่ก็อาจจะโดดเด่นไปทางเพศสัมพันธ์เยอะหน่อยนะคะก็ระมัดระวังดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะประมาณนี้อันนี้ก็คือภาพรวมชีวิตในปี 2569 แบบสโคปใหญ่ๆสเกลใหญ่ๆถ้าชาวลัคนาราศีกันย์อยากฟังแบบเจาะลึกก็รอฟังคลิปซีรีส์ไตรมาสแล้วก็ดวงประจำเดือนในแต่ละเดือนที่ก็ออกทุกๆเดือนนะคะแล้วก็ใครรู้สึกว่าไม่หนำมาอยากฟังดวงตัวเองก็ติดต่อหมอดูส่วนตัวของคุณหรือว่านักพยากรณ์ประจำตัวของคุณนั่นแหละค่ะไปเช็คดวงปีสักครั้งหนึ่งปีละครั้งก็กำลังดีแล้วล่ะนะบางคนไม่ได้ชอบดูดวงขนาดนั้นก็ปีละครั้งเห็นทิศทางแนวโน้มในแต่ละปีนะคะหรือใครสนใจอยากลองมาคุยกันส่วนตัวนะจองคิวส่วนตัวมาก็สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ได้นะคะก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามคลิปอื่นๆในช่องด้วยนะคะหากคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านล่วงหน้าเอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ